สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติ รุ่นแรกอายุครบ 80 ปี รูปไข่ เสมาหลังยันตรีนิสิเหเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี 2510 แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติ รุ่นแรกอายุครบ 80 ปีรูปไข่ หลังยันตรีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี 2510 ถือเป็นหนึ่งในพระเครื่องและเหรียญยอดนิยมของสายวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครที่นักสะสม และผู้ศรัทธาหลวงปู่โต๊ะตามหาอย่างมากเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสที่หลวงปู่มีอายุครบ 80 ปีโดยมีเอกลักษณ์เด่นคือทรงรูปไข่ด้านหลังมียันตรีอันศักดิ์สิทธิ์เหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นแรกอายุครบ 80 ปีรูปไข่หลังยันตรีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี 2510 รุ่นแรกอย่างเป็นทางการของหลวงปู่โต๊ะทำให้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และสะสมสูงยันตรีด้านหลังมีความหมายด้านคุ้มครองป้องกันภัยเสริมโชคลาภเนื้อเงินหายากเนื่องจากจำนวนการสร้างจำกัดทำให้ราคาในตลาดสูงขึ้นต่อเนื่องพุทธคุณเด่นด้านแคล้วคลาดคงกระพันโชคลาภและเมตตามหานิยมเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นแรกอายุครบ 80 ปีรูปไข่หลังยันตรีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี 2510 เป็นหนึ่งในพระเครื่องหายากและทรงคุณค่าทั้งด้านพุทธศิลป์และพุทธคุณเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการสะสมพระเครื่องสายหลวงปู่โต๊ะหรือผู้ที่ต้องการบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลหลวงปู่โต๊ะพระเกศอาจารย์ชื่อดังฝั่งธนบุรีในยุคนั้น ถ้ามีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลต้องมีชื่อหลวงปู่โต๊ะร่วมอยู่ทุกครั้งท่านเป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงกิตติศัพท์ทางพุทธาคมแห่งวัตถุมงคลของท่านก็เป็นที่เลื่องลือและนิยมสะสมมาจนเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นแรกอายุครบ 80 ปีรูปไข่หลังยันตรีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี 2510 ผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้งานแกะบล็อกชัดเจนไม่ใช่เหรียญถอดพิมพ์พุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นแรกอายุครบ 80 ปีรูปไข่หลังยันตรีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี 2510 ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนานักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติเหรียญมีร่องรอยการแกะบล็อกสดที่ชัดเจนตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะแห่งเหี่ยวตามกาลเวลาเปลี่ยนแปลงตามอายุการสร้างของโลหะแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ www.amuletping.com หรือสแกน QR Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป